Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
เอยโย ก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคน และวันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ร้อนแรงที่สุดนะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์646 จำไว้เลยเซิร์ฟเวอร์ไหนมีราชากีกี้เซิร์ฟเวอร์นั้นก็มีแอดซีเช่นกัน เพราะงั้นวันนี้เราจะมาลองเล่นใหม่นั่นแหละทุกคนแอดซีก็กลับมาเล่นใหม่นะ ซึ่งมาดูกันโอ้โหแอดกลับมาเล่นในวันที่ 5 ของสัปดาห์ที่ 2 ก็วันที่เท่าไหร่แล้ววะทุกคน <laughs> ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกัน ก็ถึง ID นี้แอดจะยังกระโปเดอยู่นะทุกคนดู โอ้โห แล้วดู top 1โอ้โห โปเต้ XD ตัวจริงปะเนี่ย UR ไปแล้วทั้งหมด 4 ตัว SSR บวก 2 ตัว แต่ว่าไม่เป็นไรเป้าหมายของเราคือนี่เลยกีกี้ผู้นี้เฮ้ยราชากีกี้ มาผมตามพี่มาเป็นที่เรียบร้อยถึงผมมาช้าแต่ผมก็มานะ <laughs> พี่เตรียมตูดพี่ไว้เลย <laughs> เพราะว่าผมจะตามตูดพี่ไปติดๆมาทุกคน ID เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงขอรับของกันละกัน แอดเพิ่งมาเล่นตอนตี 4กว่าในเกมแล้วก็โอเค ดูดิ quest ก็ยังไม่ได้เคลียร์ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนมาแอดจะพาไปดูแล้วกันว่า ID นี้มันตรงใจแอดยังไงนี่เฮ้ยทุกคนอาจจะเห็นว่ามันไก่อยู่แต่จริงๆมันหมกเม็ดอะไรไว้บางอย่างมาเดี๋ยวพาเข้าไปดูนี่เลยลูกแก้วราชาเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ลูกแก้วอัศวินขับเคลื่อนแล้วก็ลูกแก้วพี่ดาร์กชายเฮ้ยทุกคนเห็นแววความโหดของแอดซีหรือยัง ถ้ายังไม่เห็นก็เดี๋ยวพาไปดูอีกแป๊บหนึ่งมา ตอนเนี้ยที่แอดยังไม่สามารถทำร่างมันขึ้นได้ก็เพราะว่านี่เลย <laughs> ยังขาดหินฮีโร่ UR อยู่อีก1ก้อน ก็นี่แหละภารกิจของเราคือต้องมาตามหา แล้วก็นี่เลย feel ที่แอดคิดถึงคือการได้ปั้น ID เอง แอดก็เลยไม่อยากให้มันได้แบบว่าโหดมากโหดเลยอะไรเงี้ยมา แล้วก็เป้าหมายที่เราจะไปล่านี่ไงล่าหินก็คือตรงนี้เลยทุกคน จากกิจกรรมเค้กนะก็ตอนนี้ขาดอีก850โอ้โหกี่วันว่าถึงจะได้ก็ รับกันมาก่อนไม่เป็นไรทุกคนวันนี้แอดก็ยังไม่ได้เคลียร์ quest แล้วก็ยังไม่ได้ทำอันนี้เลยโอเค ก็ถ้าทำวันนี้เสร็จก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เท่าไหร่วะเพราะว่า <laughs> แอดก็เพิ่งกลับมาเล่น ขออภัยเด้อขอโทษสังคมไว้ก่อนเลยถ้าแอดทำอะไรแล้วก็นี่ทุกคนดู ตั๋วม่วงยังไม่การันตีแอดล็อกไว้ที่เจ้าหลาชานะอีกแค่6ตั๋วก็การันตีก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแอดจะได้ไหมซึ่งดูโอ้ย ราชาทะเลลึกแอดก็มีเนี่ยถ้าแอดได้3ตัวนี้มาก็น่าจะตามตูดคนอื่นมาติดๆเพราะงั้นก็ ให้เวลาแอดซีก่อนละกัน <laughs> อร่อยแน่ ส่วนตอนนี้ก็ขอเวลาไล่เคลียร์ quest ทำ quest กันแล้วกันทุกคนดูดิโอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย ตอนนี้แอดตั้งใจที่จะ เขาเรียกอะไรพยายามยัดทุกอย่างให้เจนอสไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเราได้อัศวินจักรกลมาเราก็รีเจ้าเจนอสให้อัศวินกินแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เจ้าแทงท็อปนะแอดจะเน้นไปปั้นไอ้2ตัวนี้ไว้ก่อนไว้รอรี ก็ ไอดีนี้มีอันนี้ด้วยนะทุกคนนี้ข้ามโฆษณาให้แอดด้วย <laughs> ใครอยากได้ไอดีสวยๆก็ตามมาที่เพจแอดละกันเดี๋ยวแอดจะหามาให้เยอะๆเลยละกันถ้าใครอยากได้นะ <laughs> มาตามมาอุดหนุนแอดด้วย ก็โอเคได้เพจแอดจะเน้นไปที่เพจกันละกันช่วงนี้แล้วก็นี่ไอกิจกรรมลอตเตอรี่วันนี้เราถูกไหมโอเคไม่ถูกหวย <laughs> จบกัน ก็ขอเวลาก่อนละกันทุกคนต้องไปทำ quest อะไรนู่นนี่นั่นแอดทำไปพูดไปก็ไม่น่าจะทันเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ40นาที ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันละกันรอสักครู่ มาทุกคนเหลือ quest สุดท้ายแล้วอัญเชิญพิเศษ5ครั้งเพราะงั้นเราก็มาทำพร้อมกันเลย <laughs> เฮ้ยแอดนั่งทำคนเดียวก็เหงาใจเหลือเกิน มา ต้องเร่งหน่อยนะทุกคนแอดก็อาจจะได้ตัดแบบรีบๆเร็วๆเลยมาทุกคน สุ่มตั๋วแดงเราสุ่มไปเลยละกันทีเดียว10ครั้งก็ผมกลับมาเล่นใหม่นะ GM เพราะงั้นขอแบบว่าดีๆแล้วก็ประทับใจ บริการทุกระดับประทับใจมา สีทองดี เรียบร้อย ภาพที่เห็นได้ชินตา กลับมากี่รอบก็เค็ม แล้วแบบนี้ ตัวม่วงแอดจะโดนปะเนี่ยขอให้ไม่โดนละกันก็รับกันมาตอนนี้มีกล่องนมอยู่2กล่องมาดูกันว่าแอดเปิดจะได้เท่าไหร่บุบโอเคได้มา100แล้วก็อีกรอบหนึ่งโอเคอีก100นะแล้วก็ปลดล็อกช่อง300เพชร แล้วก็ตาฉลองครบรอบ5ปีโอเคก็ หมดละ quest วันนี้ ก็เดี๋ยวรอดูนะพรุ่งนี้จะได้ไหมอีกแค่โอ้โห480ทุกคนแข็งใจรอก่อนแล้วกันแอดจะพยายามกั้นใจไม่ให้ตัวเองเติมนะเนี่ยอันเนี้ยโอ้โห300แต่ที่แน่ๆคลิปนี้มันต้องได้ขอให้ได้แล้วกัน ก็ เดี๋ยวก็จะรีวันละรออีกแป๊บหนึ่งแล้วกันตอนนี้ก็เหลือ quest รายวันอีกแค่3 quest ซึ่งฝึกขั้นพิเศษแอดก็ทำไม่ทันละไม่เป็นไรเดี๋ยวทำ quest นี้ไปแล้วกัน เฮ้ยทุกคนรอแอดหน่อยละกันใครที่ยังจำได้ว่าแอดซีคนนี้ยัง run วงการอยู่นะเฮ้ย ยังมีชีวิตอยู่นะเว้ยทุกคนกลับมาคอมเมนต์กลับมากดไลค์ให้แอดซีคนนี้ด้วยแอดจะทำตามสัญญาลงคลิปทุกวันรอดูเลย <laughs> ก็มา โอเค เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วแล้วก็ซื้อไว้ดีไหมวะทุกคนซื้อรอบอีกดีกว่าเพราะว่า ตอนเนี้ยไอดีเนี้ยคือสุ่มอัศวินไปแค่50ครั้งแล้วก็เติมโคตรจะน้อยแอดจะบอกเลยแล้วแอดก็จะไม่เติมเพิ่มแล้วด้วยจะเล่นแบบง่ายๆนอกจากแบบว่านั่นแหละแบบที่พูดไปเมื่อกี้คืออดใจรอไม่ได้ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนขอเล่นแบบชิวๆแล้วกันเป้าหมายแอดคือขอแค่ชนะราชากีกี้ได้ก็โอเค <laughs> เดี๋ยวรอดูเลยนะ ราชากีกี้ผมมาแน่ดูสิทุกคนผ่านด่านเลเวลแอดก็ตามโอ้โห ขอเวลาหน่อยแล้วกัน รอตี 5ก่อนนะรอสักครู่ เอกเอกเอกตี 5เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่วันที่6ของสัปดาห์ที่2กันนะกับภารกิจตามล่าหิน UR มาพัฒนาร่างให้กับเจ้าอัศวินของเราก็นี่แหละ <laughs> วนกับกิจกรรมเค้กอีกเหมือนเดิม ก็ตอนนี้ขาดอีก450เค้กมาดูกันว่าแอดจะได้เสียตังค์หรือเปล่า <laughs> ขอให้ไม่เสียละกันก็ แล้วแอดขอดูกันว่าเราสามารถรับอะไรได้อีกไหมวันนี้มาดูกัน เนี่ยโอเครับมา มีอะไรให้รับอีกไหมยังไงแอดก็ต้องมาวนทำกิจกรรมวนทำ quest ใหม่อีกรอบนึงวะ <laughs> เริ่มวันใหม่เท่ากับทำ quest ใหม่ก็โอเค ก็ โอ้โหเปิดดู quest แล้วท้อใจเลยวะ <laughs> ก็เดี๋ยวแอดขอไปทำ quest กันแล้วกันทุกคนเดี๋ยวทำไอกิจกรรมเค้กใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวแอดกลับมาใหม่รอสักครู่ ยัดพลังงานเลยเนี่ยยัดไปยัดไปเจอกัน ตัดภาพกลับมาแบบไวๆแอดก็เคลียร์ quest จนจะเสร็จหมดแล้วแล้วก็กลับมาที่กิจกรรมร้านเค้กแล้วก็กดรับกันไปเลยนี่ โอเคตอนนี้ขาดอีก490กับกิจกรรมอัญเชิญโอเคมาได้เวลาใช้ตั๋วแดงของเรากัน ขอดีๆ <laughs> ยังมีอีกตั้งหลายตัวที่มันไม่ได้แล้วก็ลูกรักของแอดนี่โอเค รอบนี้ขอดีๆเถอะวงการเกมกลับมารอบนี้ สุ่มไปแล้วกี่รอบแล้ววะเนี่ยทุกคนแอดยังไม่ได้เลยนะเฮ้ยแต่เมื่อกี้มีกระตุกแบบนี้มีลุ้น และ ได้สีทองแล้วมันกระตุกได้ไงทุกคนแปลว่ามันต้องเป็นตัวที่เราไม่เคยมีปะ แกบังอาจดู <laughs> มันมาอีกแล้วเกเร็วกันชุบ <laughs> จบกัน ให้ตัวนี้อย่าให้ดีกว่าพูดตรงๆจากใจเลยโอ้โห ตัวละครเยอะแยะได้เจ้าเกลิวมา <laughs> ก็เข้าใจมา ช่างมันทุกคนเป้าหมายของเรายังไงก็คืออันนี้อยู่ดีนี่ รับมากล่องนมตอนนี้มีกล่องนม2ไปเดี๋ยวลองไปสุ่มกัน ขาดอีก390นี่หว่ามาอุ๊ย รอบนี้ได้200เฉย เฮ้ยแล้วก็เอ้า แบบนี้เรียกดวงดีป่ะทุกคนเฮ้ย ครบ 3,000 เฉยแล้วก็เอ้ยอันนี้ต่อครบ3แถวเหรอได้ตั๋วม่วงอีก5ใบโอเค เห็นช่องทางหาตั๋วม่วงไปสุ่มเจ้าราชาทะเลลึกอีก <laughs> แต่ตอนนี้แอดได้มาเป็นที่เรียบร้อย 3,000 เค้ก แล้วก็ได้เวลาที่จะมาแลกเจ้าลูกแก้ว ฮ่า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  อัศวินของข้าจะขึ้นล่าง UR แล้ว <laughs> ขึ้นแบบงงๆแอดไม่คิดว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้นะปกติเห็นได้บางที50 100เฮ้ยมันมี200ด้วยเหรอวันนี้ <laughs> เฮ้ยหวานเจี๊ยบ แบบนี้ก็ถือว่าปลอบใจจากการที่เราสุ่มได้เจ้าเกลิวมานะก็ ทุกคนกดไลค์กันมาเป็นไงเฮ้ยแอดซีทำได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย คิดว่าจะต้องมีสัก 2-3 คลิปนะถึงจะได้แต่ว่ามันได้ไวกว่าที่เราคิด เจ้าอัศวินแอดก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยก็จะมาลองเล่นพร้อมกับทุกคนนี่แหละ <laughs> ยังไม่ได้ดูใครรีวิวเลยนะเจ้าอัศวินมันทำอะไรได้อะไรไม่รู้รู้แค่ว่ามันน่าจะตายเกิดตายเกิดมาฟันมาฟันนี่แหละมา เพราะงั้นตอนนี้หินครบแล้วลูกแก้วพร้อมหลวมล่าง <laughs> ตลกตัวเองว่ะทุกคนโคตรติ๊งตองเลย มา แล้วก็ปาดไปนี้ แต่ว่าปัญหาของเราคือถึงเราจะมีอัศวินจักรกล UR แบบหล่อๆแต่ว่าเราไม่มีเศษ <laughs> ไม่มีเศษทำ3ดาวแน่นอนนะเพราะว่ามันสุ่มไปแค่50ครั้งเอง เราจะทำไงวะเนี่ยทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้มาแล้วเจ้าอัศวินเป็นไงทุกคน แล้วเป็นอัศวินที่ถูกที่สุดมีใครถูกกว่าแอดปะไอดีนี้เติมไปแค่49แบงก์ก็ ลองไปคิดดูเอาแต่ว่าแอดค่อนข้างภูมิใจ <laughs> โคตรหล่อ โอเคทุกคน หล่อเกินปะ <laughs> ภูมิใจ ไม่ต้องปงไม่ต้องปั้นมาละมาในเมื่อได้ตัวเจ้าอัศวิน UR มาก็ <laughs> จิตใจฮึกเหิมมา หลังจากเราใช้ทีมกระสอบทรายแบบเนี้ยสู้มาตั้งนานมา ขอลองเทสเลยละกันใครจะเป็นเหยื่อรายแรกขอเลยละกัน คุณชื่ออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวดูกันเมื่อกี้กดโหดเลยไม่ได้ดูเซตต้นเนาะมาแล้วเขาเปิดมาก่อนแต่ไม่เป็นไรแอดรอดูนะว่า skill มันจะสวยแค่ไหนแล้วก็ buff โอ้ยมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย แรงถือว่าแรง ก็ระดับ UR เนาะ SSR มันจะสู้ได้ไงเฮ้ย ชิบหาย <laughs> ทีมหายหมด เอาแพ้เลยปะเนี่ย เอากลับมาโอเค แล้วก็ปาดไป <laughs> เฮ้ย มันตายเกิดได้กี่รอบวะแอดก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ย แล้วก็หมาแล้วก็ฟันต่ออีก <laughs> นี่ขนาดแอดยังไม่ได้ใส่ของเลยนะทุกคนก็ รอดูคลิปหน้าไว้แล้วกลับมาอีกกี้โคตรตื้อเลยเจอคนแบบเนี้ยเฮ้ยเขาน่ากลัว <laughs> ตายไปแล้วก็วนกลับมาใหม่แบบนี้ก็ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแอดจะปั้นแล้วก็นั่นแหละจะไต่อันดับขึ้นไปได้ไกลแค่ไหนก็เดี๋ยวมาดูส่วนคลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้ ใครที่ชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแอดก็ <laughs> นั่งพากมันจนเสียงจะแหบคอจะแหบอีกเหมือนเดิม จำไว้เจ็บคอเกมมิ่งไปกันต่อด้วยน้องใครอยากโดนแอดซีปาดก็ add เพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะ Yes I see 666เฮ้ยดูดิมันกลับมาโคตรบ่อยอ่ะโอ้ยมือใหม่หัดเล่นครับอย่าเพิ่งด่าแอดเด้อ ขอโทษสังคมไว้อีกหนึ่งรอบละกันแอดก็เพิ่งกลับมาเล่นนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.